เปิดเกมมาก็ตืดขนาดนี้เลยเหรอ 616 Games ค่ายเกมสุดตืด เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Panic on Ice แน่นอนว่านี่ต้องเป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆอยู่แล้ว เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้น ในวันหนึ่งที่เรากำลังเดินทางด้วยเครื่องบิน แต่แล้วอยู่ๆก็โชคดีมาก เครื่องบินเกิดตกลงไป เอ้า ถามว่าโชคดีตรงไหนก็คือ ผมรอดมาได้ แต่ทว่าเราก็ต้องติดอยู่ในดินแดนที่แสนหนาวเหน็บ และที่นี่เป็นเมืองของมนุษย์กินคน เลือกเอาละกันว่าจะตายจากความหนาว หรือว่าถูกขวานสับ เริ่มเกมมาด้วยคลิปของชาวต่างชาติสักคนหนึ่ง เขาเป็นใครกันเนี่ย และผม อ้อใช่ ผมอยู่บนเครื่องบินลำหนึ่งที่กำลังออกเดินทางไป ในที่ที่ไกลแสนไกล เครื่องบินบินอยู่สูงพอๆกับภูเขาเลย ไม่ใช่แค่ภูเขาแล้ว มันสูงพอๆกับยอดไม้เลย แล้วแบบนี้มันจะไม่ชนได้ยังไงกันเล่า ไม่แปลกใจเลยที่เครื่องบินลำนี้จะตก โอ้นั่นไง ระเบิดตุ้มกันอย่างนี้เลย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมคือพระเอกเกม ผมไม่มีทางตายตรงนี้หรอก What วินาศสันตโลสุดๆ แต่ผมก็รอดมาได้ <laughs> แล้วนี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้า มีอาเจอยู่ด้วย สวัสดีครับ เขาชื่อมาธานะ อาจจะเป็นแม่ของซูเปอร์แมนหรือว่าแบทแมนก็ได้ คุณผู้หญิงเป็นยังไงบ้างครับ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า โอ้ ฉันหนาวมากๆเลยพ่อหนุ่ม และฉันก็ตามหาสามีของฉันไม่เจอ ไม่เป็นไรนะครับ รออยู่นี่ เดี๋ยวผมจะหาตัวเขาให้เองนะ เครื่องบินนี้เนี่ยมีพวกเราอยู่แค่4คนเท่านั้น ขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะพ่อหนุ่ม ยังไงก็ช่วยตามหาเขาด้วยนะ ได้เลยครับ ว่าแต่ต้องไปตามหาที่ไหนเนี่ย เครื่องบินก็ยังไฟไหม้อยู่เลย โอ้ เครื่องหมายสามเหลี่ยมสีแดงเป็นการเตือนว่าที่นี่หนาวมากๆ ต้องหาที่ปลอดภัยในการป้องกันไม่ให้แข็งตาย โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีแต่หิมะ อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้ โอ้นั่น มีคนนอนอยู่ด้วย คุณครับ คุณ โอชื่อจอน คุณจอน โอ้ ขอบคุณพระเจ้า เขายังหายใจอยู่ เอาล่ะ ผมจะพาคุณออกจากที่นี่เองนะครับ แบกกลับไป เจ๊ครับ ผัวเจ๊อยู่นี่ ผมได้ตัวเขามาแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะ เขายังไม่ตาย แต่ว่าพวกเราต้องออกจากที่นี่ ไปหาที่ปลอดภัย โอ้ขอบคุณพระเจ้า จอนของฉันยังไม่ตาย ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่มที่ช่วยชีวิตเขาเนี่ย ในตอนนี้พวกเราต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับ พวกเราต้องหาที่หลบภัยก่อนให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ก่อนที่เครื่องบินจะตกน่ะ ฉันเห็นเหมือนกับว่ามีบ้านอยู่แถวๆนั้นด้วยนะ ไม่ไกลจากตรงนี้ ตามฉันมาเลยพ่อหนุ่ม โอ้เอาเสียงอะไรเนี่ย มันคือเสียงหอบทุกครั้งที่แบบ ค่าความหนาวมันลดเนาะ เป็นการเตือน ตอนนี้ลดเหลือ70แล้ว เจ๊ครับ มันหนาวมากเลย ช่วยเดินให้ไวกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ก่อนที่ผมจะแข็งตาย อุ้ย ไอ้ลุงจอนนี่ก็ไม่มาช่วยกันเดินเลย เจ๊ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันมีทางแยกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องเลี้ยวไหน รอเจ๊เฉลย โอ้ เจ๊เดินขึ้นเขา น่าจะแปลว่าเลี้ยวขวานะครับ <laughs> ขึ้นเขาด้วยนะ ทางดีๆก็มีไม่เอา ให้ตายเถอะ เจ๊เขาก็แกร่งใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย โอ้นั่น มีเสาไฟฟ้าอยู่ โอ้ แล้วก็บ้านพัก ต้องเป็นทางนี้แน่ๆเลย กด Q เพื่อลาก อึบ อ๋อ มีระบบในการลากของแบบนี้ด้วยนะครับ แบบเปิดประตู เรียบร้อย เราเข้าไปได้แล้ว เจ๊ ผมถึงก่อนเอาเจ๊ตกใจอะไรนั้น <laughs> เจ๊ครับ พวกเราเจอที่พักแล้ว เข้าไปข้างในบ้านกันเถอะ มันยืนข้างนอกทำไมเนี่ย โอ้ ฉันหนาวเหลือเกินพ่อหนุ่ม ได้โปรด จะปล่อยให้จอนของฉันต้องตายนะ เราพยายามเต็มที่ในการเอาชีวิตรอดกันนะครับ ไปกันเถอะ ไปเข้าข้างในนะครับ ปึ๊บ อ๋อ มีอะไรอยู่ด้วย มันยากมากๆเลยล่ะกับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ฤดูหนาวที่นี่มันรุนแรงมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ อาหารก็เริ่มร่อยหรอ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไป ฉันติดอยู่ที่นี่ โอกาสรอดเดียวของฉันก็คือ การไปถึงบังเกอร์ที่หลบภัยของทหาร แต่ว่ามันหนาวมากๆเลย และความหนาวก็ไม่ใช่แค่ปัญหาเดียว ข้างนอกนั่นยังมีไอ้หมอนั่นอยู่ด้วย พร้อมกับขวานของมัน น่าจะเป็นโน้ตของเจ้าของบ้านนะ แต่ว่าตอนนี้ เขาน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ อาจจะโดนพี่ขวานสับไปแล้วก็เป็นได้ มีตู้เซฟอยู่ด้วย แต่ว่าไม่รู้รหัส รหัสคือ 111 เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้ ทำไมคุณไม่รู้จักตั้งรหัสง่ายๆกันบ้าง มีที่นอนอยู่นะครับ เอ้า เจวับได้ มาท่า รออยู่นี่นะครับอาเจ เดี๋ยวผมจะไปหาไม้สำหรับจุดไฟมาให้ ก่อกองไฟเพื่อความอบอุ่น เอาละ หน้าที่ของพระเอกเกมอย่างเรา ต้องทำทุกอย่าง เพื่อช่วยให้เขารอด ตรงนี้ นี่ไงมีฟืนอยู่ ชึบ ข้างๆนี้ก็เหมือนมีบ้านอยู่นะครับ เอาออกไปสิ มีอะไรอยู่ข้างในไหม เหมือนจะไม่มีของอะไรเท่าไหร่นะ เอาติดด้วย หิมะมันท่วม หัวเรานี่ติดหลังคาเลย เอาโอ้ มีของอยู่ด้วย <laughs> ก็วินาศสันตโล ได้ไฟแช็กมา โอเค สามารถกดแท็บได้นะครับ เพื่อหยิบไอเทมอะไรพวกนี้ แต่ตอนนี้เราต้องเก็บไม้ก่อน ชึบ เก็บฟืน เอ้ย จะไม่มีใครโผล่มาจำใช่ไหม โอ้ เสียงอะไรอีกแล้ว <laughs> ตกใจ เสียงตัวละครเรานี่แหละ อันนี้เหมือนเป็นห้องน้ำนะครับ คงไม่มีใครคลี่อยู่ข้างใน ถ้าคลี่ตอนนี้แล้วก็ตูดแข็งแน่ คลี่ออกมายังเป็นน้ำแข็งเลยผมว่า ฟืนปึ๊บ เอามองไม่เห็น เอานี่ ฉันคิดว่าฉันเก็บฟืนมาพอแล้วนะสำหรับกองไฟ เอาล่ะ ได้เวลากลับเข้าบ้าน ไปก่อกองไฟให้เจ๊และผัวของเขา บริการทุกระดับประทับใจ เอาล่ะ จุดไฟ เรียบร้อย อุ่นขึ้นไหมครับลุงจอน ลุงจอนทำใจดีๆไว้นะครับ จะทำตาเหลือกแบบนั้น คุณโอเคดีใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราจะไม่ปล่อยให้สามีคุณตายแน่นอน ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะเพื่อนของฉัน แต่ว่าจอนน่ะ เราต้องหาอะไรให้จอนกิน และพวกเราก็ต้องการน้ำดื่มด้วย รออยู่นี่นะครับ คุณดูแลเขาให้ดีแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาน้ำกับอาหารมาให้ แถวๆนี้เนี่ยน่าจะมีบังเกอร์ของทหารอยู่ ดูแลตัวเองด้วยนะพ่อหนุ่ม ฉันน่ะมีเข็มทิศมาด้วย น่าจะมีประโยชน์กับเธอนะ รับไปสิ โอ้ เข็มทิศนำไปสู่แกนไลน์ ขอบคุณครับ ทีนี้ผมจะได้เป็นราชาโจรสลัด ทำไมซาวมันแปลกไป มาออกเดินทางไปที่บังเกอร์กัน เหมือนเขาจะให้เลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้ ตกใจหมด ทางนี้สินะ ตรงไป ที่นี่ก็มีแต่ความหนาวเหน็บ เอาจริงๆผมเคยอยากไปเที่ยวที่แบบนี้ด้วยนะ ที่ที่มันแบบหนาวๆ มีหิมะเยอะๆ แถบ阿拉สก้าอะไร แบบนี้ แต่ไม่มีพวกแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะมี <laughs> มีศพอยู่ด้วย โดนสับขาไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่เนี่ย บ้าเอ้ย หรือว่าเขาคือคนที่เขียนจดหมายทิ้งไว้น่ะ โอ้ ตายซะแล้ว ข้างในนี้ น่าจะไม่มีอะไรแต่ว่า ยับเยินนะครับพัง และจุดหมายของเราอยู่ข้างหน้าเราต้องไปต่อ ดูแล้วว่าหนาวไม่ต้องคลางขนาดนั้นก็ได้นะครับแม่ นั่นอะไร โอ้ เป็นบังเกอร์ของทหารนะ ล็อก คงต้องมีวิธีเปิดมัน อันนี้ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วาว หมุนวาว ปึ๊บ เรียบร้อย น่าจะเป็นการเปิดบังเกอร์นะครับ ลงไป ข้างในนี้ มี ไม่มี ผมว่าน้ำอาหารมันไม่น่ามีแล้วนะ หมดแล้วแน่ๆเลย โอ้ พี่กระดูกคนนั้นคือหลักฐานอย่างชัดเจน อะไรเนี่ยอะดรีนาลีน อยากเอาไปด้วยไหม รับมา โอ้ ขอบคุณมากนะครับพี่ดูก ไม่ว่าพี่จะเป็นใครก็ตาม เราได้อะดรีนาลีนมา ใช้สำหรับรักษาชีวิตแล้วก็อาการหนาวได้ อ๋อ โอเค เป็นของรีเลือดสินะ ไอ้เวรนั่น มันขังฉันไว้ในนี้ ฉันไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ฉันเห็นมันผ่านกล้อง มันต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ทำไมมันถึงทำแบบนี้ อ๋อ ผ่านกล้อง กล้องนี้เหรอ บ้าเอ้ย นั่นใครวะเนี่ย เฮ้ย มันดูท่าทางไม่เป็นมิตรเท่าไหร่เลย โห แล้วมันรอสับเราอยู่หน้าบังเกอร์ด้วยนะ มันต้องทำไงครับเนี่ย ชีวิต ผมต้องขึ้นไปเลยเหรอ มีอะไรใช้ได้บ้างไหม ก็ดูไม่มีอะไรเลยนะครับ เอ๊ะ ดูเหมือนมันจะไปแล้ว ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โอเค จังหวะนี้แหละ วิ่ง มันใช้แผนหลอกให้เราตายใจแน่ๆ เพราะฉะนั้นวิ่งละครับ ลาก่อนมีการโหลดผีด้วย โอ้โอ้ What? มันมาแล้ว <laughs> มีการหยุดมองให้แน่ใจด้วยว่าเขามาจริงๆใช่ไหม โอ้ ผมต้องไปไหนเนี่ย ใช่แล้ว ลากมันไปหาอาเจ ให้อาเจปกป้องเรา จังหวะนี้ เอาตัวรอดก่อน หนี ว้าวติด เอ้ย มันกลัวเจ๊ผม ขอบคุณมากเจ๊ โอ้เจ๊นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โอ้ยเข้ามาเจเจนั่งแหก โอ้อย่าแหกแบบนั้นสิครับ เดี๋ยวเด็กๆเห็นใจแตกทำยังไง คุณรู้ไหมว่ามันไม่ดีเนี่ย โอ้ มาท่า ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมหาของกินไม่เจอเลยอะแถมข้างนอกนั่นยังมีคนบ้าอยู่ด้วย มันวิ่งไล่ผมใหญ่เลยอะ โอ้พระเจ้า ตอนนี้จอนอ่อนแอมากๆ เขาต้องการของกิน ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ พวกเราไม่มีอะไรให้มันซะหน่อยนะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเขาดูท่าทางไม่เป็นมิตรเลย พวกเราต้องตามหาของในการป้องกันตัว จอนน่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก่า เขาพกปืนมาด้วยนะ อยู่ในกระเป๋าของเขา น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งใกล้ๆเครื่องบินนั่นแหละ ระวังตัวด้วยนะพ่อหนุ่ม ผมต้องไปอีกแล้วใช่ไหมครับ ลุงจอนทำไมลุงไม่เอาปืนเหน็บไว้ที่ตูดลุง ก็ลุงมาเที่ยวขึ้นเครื่องบินจะเหน็บปืนไว้ทำไม แล้วก็เป็นหน้าที่ของพระเอกอย่างผมที่ต้องออกมาเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้าย ตามเข็มทิศเขาบอกให้ไปทางนี้นะครับ โอ้ มีบ้านบางอย่างอยู่ด้วย มีอะไรข้างใน ปึ๊บ นั่นอะไรนะ่ะ โอ้อะดรีนาลีนอีกเข็มหนึ่ง อะดรีนาลีน in my soul แต่ดูเหมือนเครื่องบินมันไม่ได้มาทางนี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันต้องเลี้ยวตั้งแต่ แถวแถวหน้าบ้านนะครับ คงจะเป็นทางนี้ เอาล่ะ What นั่นอะไร นั่นคือมันเดี๋ยว <laughs> แล้วโปรแกรมไวรัสขึ้นตอนนี้ขอบคุณนะโอ้ยผมไปกดโปรแกรมไวรัสไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับต้องหนีก่อนโดนสับไปทีหนึ่งด้วยเนี่ยไอ้ไวรัสบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ถ้าผมกดแท็บแล้วเกมมันจะหยุดไหม ผมไม่รู้ โอ้หยุดใจมากๆโดนสับ โอ้แสบแสบเหลือเกินไอ้โปรแกรมบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ทำไมต้องมาขึ้นตอนนี้อ๋ออุ้ยมันยังอยู่นี่หว่าเห็นเพลงดับนึกว่าไปแล้วนึกว่าเขาไปแล้วทางตันด้วยโอ้ขอบคุณเดี๋ยว นี่เครื่องบินอยู่นี่กระเป๋าของลุงจอนกระเป๋าลุงจอนอยู่ไหน กระเป๋าลุงอันนั้นหรือเปล่าผมจำได้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ปั๊บปุ๊บปั๊บปืนเอ้ยรับปืนมา มาดิมาดิ9 มม.พร้อมจะเป่าหัวแกแล้วฉีดยาก่อน Come on man เข้ามา มันขึ้น 30/0 นี่คือน่าจะมีแม็กเดียว30 นัด ใช่เหรอวะ แม็กมัน30 นัดเลยเหรอผมก็ไม่รู้แต่ผมกด R แล้วมันไม่ reload อ่ะ ไม่มีบอกวิธีเล่นโอ้ ช่างมัน ผมจำเสาไฟฟ้านี้ได้เราก็เป็นบ้านผมเอง เจ๊ครับผมกลับมาแล้ว มาดามมาทำอะไรข้างนอกนี่นะครับเดี๋ยวแข็งตายนะ โอ้พระเจ้า ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเอาตัวจรไปแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ได้โปรดไปพาเขากลับมา ผมอีกแล้วอ่ะบ้าเอ้ยไอ้บ้านั้นมันต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่รออยู่นี่นะรออยู่ที่อุ่นๆเอาไว้ผมจะพาตัวจรกลับมาเองแล้วก็จะฆ่าไอ้บ้านั้นด้วยไอ้เวรนั่นน่ะ ระวังตัวด้วยนะพ่อหนุ่มท่าทางเขาจะแข็งแรงมากสำหรับฉันเนี่ยและเขาก็มีขวานด้วย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะพ่อหนุ่ม โชคดีที่ลุงจรเนี่ยทำ billboard card เอาไว้ทำให้เรารู้ว่าเขาไปทางไหน และเราสามารถตามติดตูดเขาไปได้ ว่าแต่ทางไหนเนี่ย น่าจะเป็นทางนี้นะครับ คือเหมือนจุดหมายเราอยู่บนเขาเลยอะมันต้องมีทางขึ้นไป แต่ว่าขึ้นทางไหนเนาะ บางทีอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้ เจอทางขึ้นเขาแล้ว โอ้ นั่นรถนี่นะ มีใครเอารถมาอำพรางไว้ตรงนี้ด้วย ฮึบเตรียมไว้ก่อนเลยมันต้องเป็นรถที่เราใช้ขับหนีแน่ๆเลยผมว่า นะในไม่ช้า ปึ๊บเรียบร้อย รถอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยฉันไม่คิดว่ามันถูกทิ้งเอาไว้นะ ต้องมีคนจงใจใช่ไหม เอาล่ะตอนนี้เข็มทิศชี้ทางตรง ถึงเวลาที่เรา จะหยิบปืนขึ้นมา เสียงไอด้วยลุงจอน อยู่แถวนี้ใช่ไหม อย่าให้ผมต้องยิงลุงนะออกมาซะดีๆ โอ้ยลุงโดนจับอยู่มันตะโกนเรียกอะไรเนี่ย เอาล่ะ วึบเซอร์ไพรส์โอ้ ศพ และนี่ลุงจอน บ้าเอ้ยผมขอโทษลุงจอน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ไอ้เจ้าบ้านั่น อย่าแย้งชะมัด มันกินคนเหรอเนี่ย มันต้มทั้งหัวแบบนี้ ไอ้หมอนั่น มันคิดจะฆ่าทุกคนหมดเลย ไอ้เจ้าบ้า cannibal นั่น มันฆ่าแล้วก็กินทุกคนที่นี่ มันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว เผื่อว่าฉันลืมรหัสผ่านสำหรับตู้เซฟ 116อ๋อ ไอตอนแรกผมเดาเกือบถูกเนี่ย ผมเดา 111 <laughs> แล้วเมื่อกี้เหมือนเข็มทิศจะอัปเดตนะครับ ให้เราไปที่ใหม่แล้ว โอเค ชี้ไปทางนี้ เข็มทิศนี่มันใช้ได้จริงๆเหรอ สุดท้ายเราก็ต้องอ้อมทางอ้อมป่าอ้อมเขาเองอะ แต่ผมคิดว่าในตู้เซฟเนี่ยน่าจะมีกุญแจรถอยู่นะ บางทีเราอาจจะต้องไขกุญแจแล้วก็ออกจากที่นี่ มาถึงแล้ว What อาเจ๊ทำอะไรอยู่นะครับ ผมใจคอไม่ค่อยดีเลย ทำไมอาเจ๊มาท่า ถือมีดมาด้วย มาท่า นี่คุณมาทำอะไรเนี่ย แล้วทำไมถือมีดแบบนั้น แต่ว่าผมขอโทษนะครับ ผมช่วยจอนไม่ได้อะ ไม่มีทาง จอนที่รักของฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันหิวเหลือเกิน ใจเย็นก่อนนะครับ ไว้ผมจะหาอาหารมาให้แน่นอน แค่เข้าไปข้างในแล้วก็ป้องกันตัวเองเอาไว้ นายเองก็ดูน่าอร่อยนะพ่อหนุ่ม เนื้อของนายเนี่ยคงจะอร่อยมากๆ What อะไรเนี่ยเจ๊มาท่าทำไมเจ๊เปลี่ยนไป กลายเป็นคนแบบนี้กูใส่ปืน โอ้โดนแทง เดี๋ยวทำไมยืนเดินไม่ได้อ๋อเจ๊หยุด หยุด What the fuck มาท่าคุณเสียสติไปแล้ว โอ้โหเลวร้ายสุดๆ ทำไมกัน แล้วเกือบตายเจอเจ๊แทง ให้ตายเถิด จังหวะนี้ต้องฉีดแล้วละอะดรีนาลีนเนี่ย In my soul โอ้ข่อยยังชั่ว เปิดตู้เซฟกัน 1 1 6 ปั๊บ มีอะไรข้างใน วิทยุเหรอ คุณได้รับวิทยุมา วิทยุมันทำงานได้ ฉันต้องหาที่สูงๆในการส่งสัญญาณ ที่สูงๆเหรอ เดี๋ยวนะ เข็มทิศบอกทางไหม เข็มทิศออกมาสิลูก เข็มทิศไหมมา หรือว่าจะเป็นไอ้ตรงที่มันให้เราปีนขึ้นไปได้ ก่อนหน้านี้มัน ไม่มีอะไรให้ใช้นะครับ วิทยุขึ้นมาแล้ว ต้องเป็นตรงนี้แน่ๆเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ได้โปรดช่วยผมด้วย ได้โปรด เอาเถอะนะมีใครได้ยินผมไหมครับ แกไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้ แกไม่มีทางหลุดพ้นจากความตาย บ้าเอ้ย นั่นใครพูดวะ มันคือแกใช่ไหม ทำไมแกต้องไล่ตามฉันด้วย อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวละพ่อหนุ่ม ฉันก็แค่ฆ่าคนเพื่อหาอาหารกินเท่านั้นเอง มันก็ดีกว่าหิวตายไม่ใช่เหรอ แกเห็นด้วยใช่ไหม ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ลูกไอ้ตูด ฉันสาบานกับพระเจ้าเลยว่าฉันจะฆ่าแก ไม่ว่าแกพยายามจะหนีเท่าไหร่ก็ตาม วันนี้แกจะต้องกลายเป็นเนื้อสดๆของฉัน เข็มทิศอัปเดต โอ้โห ผมต้องถือเข็มทิศจริงๆเหรอ ผมควรจะถือปืนหรือเปล่า เหมือนเกมมันจะมีระบบแบบว่าถ้าเราเปลี่ยนไอเทม มันจะทำให้เราแบบหยุดชะงักด้วยนะครับ ทำเป็นเหตุผลที่ผมโดนเจมาท่าฟันเลยเนี่ย ฟรีๆ เอาล่ะ เข็มทิศชี้ไปทางขวา ผมไม่ถือเข็มทิศอะผมถือปืนดีกว่า เข้ามาเลย แกซ่อนอยู่ไหน ออกมา แก อยู่นั่นเอง ยิง ยิงยับ ผมว่าไม่ต้องเล็งง่ายกว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่ตาย ตายสิ ยิง โอ้ยมีแถบสีแดงออกไม่ได้ก็มา easy อ๋อกุญแจเหรอ น่าจะใช้การได้นะ แต่ว่าถ้าตามสูตรหนังฆาตกรเนี่ย มันต้องยังไม่ตายเว้ย เดี๋ยวมันต้องลุกขึ้นมาใหม่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้ผมไม่มียาแล้วนะครับ เราต้องไปออกจากที่นี่ น่าจะต้องไปที่รถ แล้วเราควรจะเก็บขวานมันมาด้วยนะจริงๆแล้ว นี่นายดูหนังฆาตกรมาน้อยเกินไปอ่ะ จริงต้องยิงมันซ้ำสัก2 ที โอ้ใช่ นายพูดถูกนะไอโตะคุง ฉันต้องรอบคอบเข้าไว้ เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า <laughs> ศพหาย ชัดเจน เมื่อกี้ผมจะกลับไปยิงซ้ำสัก2 ทีศพหายไปแล้ว หายเร็วมากด้วย ว่ามันยังไม่ตายแน่เลย น่าจะไม่ผิดนะ เข็มทิศยังชี้ไปทางนี้อยู่ โอ้นั่นรถ ผมเปลี่ยนกุญแจก่อนเลย ผมรู้ดีปึ๊บ เอ้ยจุบจุบจุบ กลับบ้านกันเถอะ โอ้ยังหนาวอยู่อีกแล้ว หันไปข้างๆมีคนนั่งอยู่ด้วยนี่ฮา ฮาได้อีก มันเอื่อยจังเลยอะรถนาย ต้องลุ้นขนาดนี้ไหม หรือว่ามันขับช้าเพราะว่าอยู่บนหิมะก็ไม่รู้นะครับ ไปอย่างเนิบเนิบ เนิบเกินไปแล้วนะ โอ้ เสียงอะไร เลือดละลด ฮู้ อาหา มันมีหลายตัวเหรอ แบบว่ามันมีหลายคนไม่ได้มีแค่คนเดียว โอ้ และมันก็ ฉันบอกแล้ว ว่าแกจะกลายเป็นเนื้อของพวกเราในวันนี้ ก็จบไปแบบหนังสยองขวัญอะไรแบบนั้นเลย เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Panic on Ice เกมน่ารักน่ารักใสๆในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากๆนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ ถ้าหากอยากดูเกมสยองขวัญ ช่องนี้เนี่ยก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ กดติดตามเอาไว้ รับรองว่าไม่ผิดหวัง วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ